เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ วันนี้อาตมาจะอธิบายเรื่องจิตสุดท้ายนะ จิตสุดท้ายคืออะไร จิตสุดท้ายคือ จิตสุดท้ายก่อนที่เราจะ ช่วงที่เราเสียชีวิต จิตเราคิดยังไงก็นำพาไปสู่ภพภูมินั้นแหละ ขนาดยังไม่ตายมันก็ยังพาไปเลยเนาะ จิตว่าอยากไปโลตัสเด้นั่นแหละมันก็พาไปจนได้เลยทีนี้ อยากไปวัดนั้นวัดนู้นเด้จิตอันมีกุศล มันก็ไปทำกุศลล่ะ ไปวัดก็ไปพาไปนะ อยากไป ต่อยคนนั้นต่อยคนนี้เด้อยากไป ทำอย่างนั้นอย่างนู้นเด้ทำไม่ดีอย่างนี้ก็จิต ไม่เป็นกุศลแล้วเนาะมันจะพาไปตอนที่ยังไม่ตาย แต่ถ้าตอนตายเมื่อไหร่ล่ะมันก็จะพาไปเหมือนกันล่ะ อย่างบางคนโอ้ยห่วงสมบัติ ห่วงที่นาที่ไร่อยู่โอ้ตายไปกูไม่ไปไหนหรอกกูจะเฝ้านานี่แหละได้เฝ้าจริงๆนะบางคนก็ ชอบค้าขายห่วงสมบัติห่วงร้านค้าอยู่ ตายไปก็ได้ไปค้าขายนั่นแหละ จิตสุดท้ายพาไป เพราะฉะนั้นนะ บางคนก็ว่าอ้าวทำไมไม่ คิดถึงสวรรค์ล่ะก่อนตาย มันก็ยากนะถ้าจะคิดถึงสวรรค์บางคนทำชั่วมาตลอดชีวิตจิตพยาบาทมีแต่ความโมโหความโกรธความโลภอย่างนี้ มันก็คิดได้อยู่แล้วก่อนจะตายเนี่ยพอตายจริงๆเนี่ยโอ้โหไม่ได้คิดไม่ได้นะ จิตมันไปตรงนั้นเลยนะ พาไปภพภูมิไม่ดีแหละถ้าคิดไม่ดีอ่ะ ตอนนี้ ก็ อาตมาก็บางทีก็ จิตสุดท้ายก็ยังกังวลอยู่นะปฏิบัติธรรมมาปานนี้ เอาง่ายๆตอนเราฝันน่ะนั่นแหละจิตที่แท้จริงของเรา ทำยังไงตอนเป็นโยมทำยังไงชอบฟังเพลงชอบเล่นดนตรีชอบทำอะไรที่เป็น อัตลักษณ์ตัวตนของตนเองนั่นแหละ คือความฝันนั่นแหละ จิตที่แท้จริง บางทีก็อาตมาก็ยังฝันว่าเป็นโยมอยู่งี้นั่นแหละความฝันเราจิตของเรามันยังผูกมัดอยู่กับ เรื่องของอดีตชาติเอ้ยไม่ใช่เรื่องของที่ชาตินี้ที่ผ่านมานะเป็นตัวตนของเราอยู่ แต่ช่วงนี้ก็ดีหน่อยนะฝันในความฝันฝันก็ฝันว่าเป็นพระอยู่นะก็ยังดีแต่ก่อนนี่ฝันว่าไปโน่นไปนี่เหมือนโยมทั่วไปนั่นแหละเขาเรียกว่าจิตสุดท้ายพาไป อันนี้ก็ขอฝากนะ ความหมายของว่า มันจะพาไปภพภูมิที่ไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นในทางธรรมก็เขาก็ให้ หยุดคิดอ่ะหยุดคิดกันก็หยุดยากนะ ตอนนี้อาตมาก็หยุดใบ้บ้างไม่ได้บ้างพิจารณาอยู่นะ นั่งอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็คิด โอ้โหคิดเป็นชั่วโมงก็มี แต่คิดแล้วก็หยุดบางทีก็หยุดได้บางทีก็หลงไปเลยแหละหลงกับความคิดความนี้ไปเลยแหละนั่นแหละมันจะพาลงไปตอนที่เราตายอ่ะ ทางธรรมเขาก็บอกให้หยุดคิดให้ได้ใครหยุดคิดได้ก็นั่นแหละบรรลุแล้ว ก็เป็นเรื่องยากนะ การที่จะหยุดคิด แต่อาตมาก็มีเทคนิคอยู่การหยุดคิด ก็ขอฝากในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะ การหยุดคิดของอาตมานี่หยุดได้ยังไง ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามาฟัง นะ